สวัสดีค่ะ มาดูราคาทองคำกันนะคะ วันนี้วันที่ ยี่สิบหก June นะคะเริ่มต้น Time Frame Daily Channel ราคา Daily นะคะ วันนี้อยู่ระหว่าง สองสามหกแปดจุดเจ็ดห้า กับด้านล่างนะคะ วันนี้ขยับลงมาอีก เมื่อวานอยู่แถวเอ่อ สองสามหนึ่งหก มันทำลายไปแล้วเมื่อเช้า มันก็เลยเซตใหม่นะ เป็นตอนนี้ลงมาที่ สองสามเก้าสามจุดเก้าหก นั่นเองนะคะ ลงมาชิดข้างล่างด้วย วันนี้มาลุ้นกันว่าจะ test ตรงนี้หรือเปล่า บอกไว้ก่อนนะ แรงขายที่ Time Frame Daily เริ่มฟื้นนะจ๊ะทุกคน มีลุ้น มีลุ้น อ่ะ ใครเล่นฝั่ง sell ก็อาจจะ happy หน่อย แต่ว่าถ้าใครที่จะรอเอ่อหาจังหวะเข้าซื้อทอง เหมือนทองแท่งอะไรเงี้ย บริเวณนี้น่าสนใจนะ สองสาม เอ่อ แถว สองสามศูนย์ศูนย์ หรือว่าแถว สองสองเก้าห้า ถ้ามันไม่หลุดเนี่ย แถวเนี้ยเป็นโซนที่ดูแบบน่าเข้าช้อนซื้อนะคะ เพราะว่า ราคาโดยภาพรวมแล้วอ่ะยังวิ่งติดอยู่ใน channel นี้อยู่ เจ็ดพัน กว่าจุดเนี่ย ถ้ามันไม่หลุดก็อาจจะช้อน buy ขึ้นไปสั้นๆเนาะ เก็บโซนเดิมเนี่ย ข้างบนเนี่ยไม่เกินนี้ประมาณเนี้ย แต่ว่ารอก่อน <laughs> อย่าเพิ่งซื้อตอนนี้ ดูทิศทางก่อนว่าวันนี้มีโอกาสลงมารับจริงหรือเปล่า <coughs> มาดูสี่ชั่วโมง สี่ชั่วโมงวันนี้ set channel อยู่ระหว่าง สองสามสามเจ็ดจุดศูนย์สาม กับ สองสามหนึ่งหกจุดห้าห้า เราบอกแล้วว่าเมื่อวานนะครับ สองสามหนึ่งหก เป็นกรอบล่างของ Daily วันนี้เลื่อนมาเป็นกรอบล่างของสี่ชั่วโมงนะ แล้วเมื่อวานมันขึ้นไป test บริเวณ สองสามสามเจ็ด นะกี้บอกว่าให้ระวังราคาถอยกลับ ถ้าถอยกลับหลุดโซนเมื่อวาน เอ่อ สองสามสามศูนย์ มันจะลงไป test กรอบล่างของสี่ชั่วโมงซ้ำ แต่ถ้าไปเก่งก็บอกทีละเลเวลเนาะ ก็สรุปแล้วก็คือถอยนั่นแหละ แล้วก็ถอยไปเก่งด้วยนะครับ ตอนนี้ก็คือ test กรอบ สองสามหนึ่งหก เนี่ย ซ้ำรอบแท่งที่ไรหนึ่ง สอง สาม แท่งที่สามนะจ๊ะทุกคนจ๋า แล้วแล้วดูแรงขาย มาแรงมาก จะไปใช่ไหม ประมาณนี้ <laughs> ไปต่อเนี่ย ไปถึงไหน อ้าว เมื่อวานเราบอกว่าถ้ามันหลุดกรอบ สองสามหนึ่งหก เลเวลถัดมา มันจะเป็น support ตรงนี้ สองสามหนึ่งศูนย์ กับแถว สองสามศูนย์หก ตอนนี้กำลัง test สองสามหนึ่งศูนย์ ใกล้ สองสามศูนย์หก นะทุกคนนะ พี่ๆหลายคนบอกว่ามารอช้อนแถว สองพันสามร้อย เราก็เห็นด้วยนะ แต่เราก็ยังมองว่ามันมีโอกาสลงมาถึง สองสาม สองสองเก้าห้าหกจุดหกสี่ ได้อยู่ทีเดียว เพราะว่ามันวิ่งอีกสามชั่วโมงเราก็เรียกว่าอะไรเหยียบ <laughs> เหยียบราคาช่วย ลงไปเดี๋ยวนี้ลงไปรับอะไรอย่างนี้ประมาณนี้นะคะ แล้ววันนี้สุดระยะสวิงรายวันนะก็สุดอยู่แถวบริเวณสองสองเก้าห้านั่นเองเนาะ โอเคแต่ถ้าลงได้เก่งมากกว่านี้ก็นู่นเลยนะจ๊ะ สองสองแปดหกจุดหกหกเลย แต่เวลามัน test support สำคัญนะครับก็ระมัดระวังการ rebound ขึ้นเมื่อกี้มัน rebound ขึ้นก็คือมันพยายามหลุดหนึ่งหกลงไปใช่ไหมแล้วก็ rebound ขึ้นมา test หนึ่งหกแล้วปีนไม่ได้ก็กดลงมาอีกรอบหนึ่งใช่ไหม ไปดู time frame ย่อยด้วยว่าจะไปแรงจริงหรือเปล่าเพราะว่าตอนนี้สี่ชั่วโมงเนี่ยโอ้โหแรงขายมาเต็ม หลายคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะทำไมอยู่ดีๆแบบว่าเมื่อวานก็ขึ้นอยู่ดีๆ ถอยแรงแรงอะไรอย่างนี้ใช่ไหม ก็คือมันมีข่าวตัวของมาจากเฟดนะจ๊ะก็คือสมาชิกสมาชิกเฟด คณะกรรมการหลายท่านนะก็ออกมาให้ความเห็นว่า กังวลว่าเงินเฟ้อยังสูงอยู่นะครับนอกจากไม่มีโอกาสลดแล้วมีโอกาสเพิ่มอัตราดอกเบี้ยได้อีกนะประมาณนี้นะครับก็เลยทำให้บอนด์ยิวนะคะตอนนี้แบบว่าปรับตัวแข็งค่ารับข่าวนั้น เยอะมากก็เลยทำให้ดอลลาร์แข็งนั่นเอง ใครที่เทรด คู่ที่ match กับดอลลาร์น่าจะเห็นเลยว่าดอลลาร์นั้นแข็งค่ามากเลยกระชากไปทางเขาเยอะๆเลยประมาณนี้ โอเค แต่ทีนี้ทองคำลงมาเยอะขนาดนี้ลงต่อหรือเปล่า เราจะบอกว่าถ้ามันเป็นการวิ่งรายวันอ่ะมันลงเลย daily low แล้วนะจ๊ะ นะจ๊ะเธอจ๋า แต่ว่าทีนี้แรงซื้อมันไม่มีและแรงขายมันก็มาเต็มที่เราก็ดูจ่อมันจ่อ test สองสาม ศูนย์หกกับ สองพันสาม อยู่ลุ้นอยู่นะว่าเธอจะมารับฉันหรือไม่ ถ้าลงไปโซนนั้นได้จริงๆแล้วมันไม่หลุดนะทุกคนก็คือแรงขายมันตกเนี่ยบริเวณนั้นน่ะเป็นหน้าช้อนซื้อนั่นเองนะจ๊ะโอเค ตอนนี้สิบสามนี่ก็คือเอ้ยไม่ใช่สิบสาม สิบห้าทำเฟรม เอ็ม สิบห้านี่ก็คือขึ้นไปแตะ อี เอ็ม เอ ห้าสิบแล้วก็เด้งลงมาแบบทำโลเรื่อยๆนะ เพราะฉะนั้นไปดูสามสิบ สามสิบเหมือนกันอะสัญญาณสีขาวมาแล้วด้วย เอช หนึ่ง ล่ะ เอช หนึ่ง ก็นะ พุ่งลงแรงนะครับตอนนี้ เอช หนึ่ง นะคะเซตกรอบนะคะอยู่ระหว่าง สองสามศูนย์เก้า กับ สองสองสองสาม ก็ดูจบแท่งนี้ก่อนถ้าดูจบแท่งนี้แล้ว rebound มันก็มีโอกาสขึ้นมา test ซ้ำตรงนี้สองสามหนึ่งหก แล้วถ้าแรงขายเริ่มหมดก็อาจจะขึ้นมาได้ถึงตรงนี้สองสามสองสามถ้าปีนสองสามสองสามไม่ไหวก็ อาจจะลงไปรับได้ถึง สองพันสามร้อย เลยทีเดียวนะเราก็ลุ้นอยู่นะ หรือบางทีอาจจะแบบว่าพี่ไม่บาวแล้วจ้ะพี่ไปเลย อันนี้ก็ลุ้นกันอีกทีนะก็คือบอกว่าตอนนี้อย่าเพิ่งสวน buy เพราะว่าตัวของแรงขาย สี่ ชั่วโมงมันเยอะ แต่ว่าหาจังหวะในการเข้า sell เนี่ย ถ้าจะตามเนี่ย กี้มองว่า ถ้าจบแท่ง เอช หนึ่ง มัน rebound กี้อยากมารอตรงนี้ สองสามหนึ่งหก หรือว่าถ้านางปีนเก่งได้จริงๆนางก็มานี่ สองสามสองสาม อยากรอแถวนี้อะไรอย่างเงี้ย แล้วปรากฏว่ามาถึงตรงนี้ก็ขึ้นปื๊ดปื๊ดปื๊ดอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าอะไร เพราะว่าเนี่ย สี่ชั่วโมงอ่ะเขาวิ่งเป็น channel ระหว่าง สองสองเก้าห้า กับ สองสามหกแปด โอเค เห็นแล้วนะ แล้ววันนี้นะ สุดระยะสวิงรายวันด้านบนอยู่ตรงไหนอ่ะ เมื่อกี้เราบอกแต่ฝั่งข้างล่างเนาะ เรายังไม่ได้บอก resistance สำคัญ ตอนนี้ตรงนี้ turn มาเป็น resistance แล้วนะ สองสามหนึ่งหก นะ ถัดมาคือ สองสามสองสาม เนาะ ถ้าขึ้นมาอีกคือกรอบบนนะครับของ สี่ ชั่วโมงที่ติดเมื่อวาน อย่าลืมนะว่าเราบอกว่ามันเลย daily low ลงไปไกลแล้วนะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็อะไรจะเอาชนะแรงขายเหรอ อะไรเงี้ย ก็ลุ้นเอาอีกทีนะ จุดวัดใจอยู่ตรงนี้เลยนะครับ มาหรือไม่มา สองสามหนึ่งหก เนี่ย ถ้ามาก็มา ถ้าไม่มาก็ไปเลยนะ ลงไปข้างล่างเลย อะไรอย่างงี้นะ โอเค เพราะฉะนั้นจุดวัดใจคือตรงนี้ค่ะ สองสามหนึ่งหก จบแท่ง เอช หนึ่ง แล้ว rebound ไหม มา มาผ่านตรงนี้ไหม ถ้าผ่านก็เช็คทีละเลเวล เลเวลละถัดมา resistance คือตรงนี้ สองสามสองสาม แล้วถ้าแรงขายตก สาม ชั่วโมง พี่แบบว่าพี่เทพอใจละ พี่ปีนดีกว่า ถ้าปีน สองสามสองสาม แล้วนี่ก็ไปนู่นเลยนะ จะกลับเข้า เข้ามาวิ่งใน channel แล้วอะไรอย่างเงี้ย คือ resistance ถัดมาก็จะเป็น สองสามสามเจ็ด วันนี้สุดระยะสวิงข้างบนคือตรงนี้นะจ๊ะเธอจ๋า สองสามห้าแปด แล้วก็ขึ้นไปข้างบนอีกคือ สองสามหกแปดจุดเจ็ดห้า นะครับ แนวต้านแข็งของเราอยู่ตรงนี้นะคะ สำหรับด้านบน สองสามหกแปด เพราะว่าพยายามมาแถวนี้แล้วก็ไม่ผ่านประมาณนี้เนาะ ก็กดลงมาค่อนข้างไกล โอเค ดูเหมือนที่เราบอกนะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยข่าวเขายังเล่นแรงอยู่ ก็มีแนวโน้มว่าตอนนี้มันจบตลาดยุโรป อาจจะ rebound ขึ้นเล็กๆ แล้วตลาดนิวยอร์กเล่นต่ออะไรอย่างเงี้ย <laughs> ไม่ได้ rebound จริงอะอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นก็มาดูจุดวัดใจคุณก่อนอะว่าผ่านไหม ถ้าไม่ผ่านลงข้างล่างเหอะนะ โอเคเนาะ อย่าลืมดูข่าวในตารางด้วยนะ วันช่วงกลางสัปดาห์ก็มักจะมีอะไรแบบว่าพลิกผันไปมาได้นะครับ ตลาดทองคำช่วงนี้ก็ยังผันผวนอยู่นั่นเอง ราคาวิ่งทีก็แรงมากเลยทีเดียว วันนี้ลาไปแล้ว บ๊ายบาย